คำนิยามง่ายๆของเจมส์ มิลเนอร์คือเป็นนักเตะที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับ สิ่งนั้นก็คืออเนกประสงค์เหลือเกินครับ คนเหล็กอเนกประสงค์ กับนักเตะที่ถูกเรียกว่าธรรมดาเหลือเกินครับ แต่เขาทำยังไงครับ ถึงก้าวข้ามแล้วก็เติบโตในกระแสฟุตบอลจนมันถึงทุกวันนี้ได้
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้าครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องของเราไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับ Main Stand Thailand ครับ หลังจากนี้ก็จะมีคอนเทนต์เพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมาย หลากหลายมิติด้วยครับ หลากหลายแนวทางนะครับ ไลฟ์สไตล์อาจจะมีเยอะขึ้น ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับ Main Stand Thailand ครับ วันนี้เป็นเรื่องของนักฟุตบอลอายุมากครับ โอเคครับ บนวัย สามสิบหก ปีย่าง สามสิบเจ็ด เราอาจจะเห็นคริสเตียโน โรนัลโด้กำลังเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันอาจจะ ไม่น่าชื่นชมเท่าไหร่ แต่ผลงานส่วนตัวของโรนัลโด้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าบนวัยขนาดนี้ ยังยิงได้อย่างสม่ำเสมออยู่ แต่ถ้าเราจะมองหา นักเตะวัยดึก คนอื่นๆล่ะ มีอีกไหม ที่ยังยืนระยะได้ ยืนหยัดได้บนลีกสูงสุด กับอายุขนาดนี้ ใช่ครับ ตามหน้าปกเลยครับ เจมส์ มิลเนอร์ครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกันนะครับ มิลเนอร์ไม่ได้โดดเด่น แพรวๆหรือมี ความมหัศจรรย์เหมือนกับคริสเตียโน โรนัลโด เพียงแต่ว่าการยืนระยะของเขามันน่าสนใจครับ กับนักเตะที่ถูกเรียกว่าธรรมดาเหลือเกินครับ แต่เขาทำยังไงครับ ถึงก้าวข้ามแล้วก็เติบโตในกระแสฟุตบอลจนมันถึงทุกวันนี้ได้ คำตอบง่ายๆเลยครับ สิ่งที่นำท้ายกับเขาก็คือ ทัศนคติครับคำนิยามง่ายๆของเจมส์ มิลเนอร์คือเป็นนักเตะที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับ สิ่งนั้นก็คืออเนกประสงค์เหลือเกินครับ เล่นได้หลากหลายมาก และเป็นนักเตะอเนกประสงค์ที่ ที่แข็งแกร่งด้วยครับ คนเหล็กอเนกประสงค์ มีความทนทานเป็นพิเศษ เจ็บน้อยครั้ง หรือเจ็บแต่ละครั้งก็ใช้เวลาฟื้นตัวได้เร็ว ที่สำคัญคือเล่นได้หลากหลายครับ แล้วแต่ โค้ชจะวางแท็กติกมา เหตุผลไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับ มิลเนอร์เริ่มต้นด้วยการเป็นตัวริมเส้นครับ เป็นปีกดาวรุ่งจากลีดส์แล้วก็ปีกโบราณเลยครับ จิ้มวิ่งถึงเส้นหลังเปิด แต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือเขาเล่นได้ทั้งสองเท้าครับ ซ้ายขวาได้หมด ช่วงเวลาที่เติบโตขึ้นมาจากลีดส์สู่นิวคาสเซิลเราแทบจะเดาตำแหน่งเขาไม่ออกเลยครับ บางเกมอยู่ด้านขวาบางเกมอยู่ด้านซ้ายหรือบางเกมถ้าทีมเล่นกองหลังสามคนขยับไปเป็นวิงแบ็กก็ได้ทั้งขวาและซ้ายและสิ่งที่มันเสริมขึ้นมาก็คือ เขาเป็นนักเตะที่ไม่ทำให้ทีมเสียประโยชน์ในเวลาที่ต้องเล่นเกมรับวิ่งขึ้นสุดลงสุดซ้อนตำแหน่งเพื่อนโดยเฉพาะในพื้นที่ข้างหลังฟูลแบ็กทำให้งานในเกมรับง่ายขึ้น ช่วยทีมเสียประตูยากขึ้นสรุปเข้าใจให้ง่ายเลยครับมิลเนอร์คือนักเตะประเภทเล่นเป็นทีมได้ดีมากๆครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยถ้ามองอีกมุมมันก็อาจจะมีข้อเสียนะครับเพราะนักเตะอย่างมิลเนอร์อาจจะไม่เหมาะกับทีมที่ ต้องใช้เทคนิคหรือความสามารถเฉพาะตัวอะไรมากนักเพราะเขาอาจจะไม่ได้มีความเร็ว speed ต้นแบบติดจรวดไม่ได้มีลูกเล่นทีเด็ดแพรวๆดังนั้นหลังจากที่ผ่านช่วงเวลาเติบโตวัยรุ่นไปแล้วนะครับ เขาก็เริ่ม พยายามปรับตัวเองครับ ว่าตำแหน่งไหนที่มันเหมาะสมกับตัวเขามากที่สุดสุดท้ายก็มาเจอในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนี่แหละครับการเป็น box to box ครับครอบคลุมเกมทั้งหมด ทั้งรุกทั้งรับซึ่งกลายเป็นตำแหน่งที่เขาชื่นชอบมากครับ กุนซือคนแรกที่หันมาจับเอาเจมส์ มิลเนอร์เล่นเป็นกองกลาง box to box เนี่ย ต้องย้อนกลับไปตอนที่เขาอยู่กับแมนซิตี้ครับมานูเอล เปเยกินีณเวลานั้นเนี่ย ตัวรุกหรือตัวเทคนิคจัดๆของแมนซิตี้นะครับ มันมีทั้งเซโกเกโรกุนดาบิดซินบาซามีนาสลีซึ่งจะให้เจมส์ มิลเนอร์เนี่ย ขึ้นไปเบียดแย่งตำแหน่งกับนักเตะเหล่านั้นเนี่ยมันยากอยู่แล้วครับแต่สิ่งที่เปเยกินีต้องการก็คือใครก็ได้ครับที่คอย support ผู้เล่นเหล่านั้นเพราะฉะนั้นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางจึงเป็นจุดที่เหมาะสมมากครับ มิลเนอร์เล่นร่วมกับเกเรตแบร์รี่บ้างยายาตูเร่บ้าง รวมถึงเฟร์นันดินโญ่และกลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากครับครั้งหนึ่งครับเปเยกินีเคยชื่นชมบอกว่าจริงๆมีนักเตะอีกเยอะแยะมากมายครับที่ครองบอลได้ดีกว่าเทคนิคดีกว่าและวิ่งเร็วกว่าเจมส์มิลเนอร์แต่เป็นเรื่องยากมากครับที่จะหานักเตะคนไหนสักคนหนึ่งที่ใช้คำว่าสมบูรณ์แบบได้อย่างที่มิลเนอร์เป็นนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการปรับตัวด้วยครับถ้าเราเริ่มต้นจากตอนที่เขาแจ้งเกิดกับลีดส์ในช่วงต้นยุค สองพัน นะครับยุคที่ทีมส่วนใหญ่ยังเล่นฟุตบอลแบบ แบบ direct อยู่เน้นแบบเปิดไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วจี้เข้าไปเปิดบอลวัดขึ้นไปเขายืนอยู่ตำแหน่งริมเส้นซึ่งความรับผิดชอบส่วนใหญ่ก็คือเกมรุก แต่พอมาถึงยุคอ่ะสองพันสิบ มันเริ่มเป็นเรื่องของ ทักษะแล้วครับ basic เทคนิค การเอาชนะแบบ ดวลเดี่ยวเล่นบอลตามช่องเล่นบอลบนพื้นกันมากขึ้นแต่มีประสิทธิภาพและการเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกอย่างฉับพลันซึ่งมิลเนอร์ก็ค่อยๆขยับเข้ามาเล่นกองกลาง แล้วก็ใช้วิธีการของตัวเองนั่นแหละครับพลังงานของตัวเองนั่นแหละครับอัดแน่นเข้าไปหรือจนมาถึงยุคใหม่เนี่ยแหละครับกับลิเวอร์พูล ภายใต้การนำทีมของเยนคล็อป พลังงานต้องเหลือล้นคุณต้องวิ่งให้มันเยอะที่สุดแล้วก็ครอบครองเกมให้ได้จุดศูนย์กลางคือตัวบ่งบอกว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหนมิลเนอร์ก็ทำได้ครับแล้วกลับมาเฉิดฉายในตำแหน่งนี้ด้วยซ้ำไปพัฒนาจากการเป็นตัวริมเส้นเป็นวิงแบ็กเข้ามาเป็นกองกลางเข้ามาเป็น box to box แล้วก็เป็น box to box ที่ใช้พลังงานอย่างเหลือล้นมากๆมันเคยมีคนถามเขาว่า สรุปแล้วคุณชอบเล่นตำแหน่งไหนมากที่สุด เจมส์ มิลเนอร์บอกว่ายากมากครับที่อยากคำตอบกับตัวเอง แต่ถ้าให้เลือกเขาเลือกณปัจจุบันครับก็คือการเป็นกองกลางนี่แหละครับแต่ถึงอย่างนั้นคุณต้องจำเป็นเล่นในที่ที่คุณถูกขอให้เล่นครับนั่นหมายความว่าถ้าโค้ชอยากให้คุณเล่นแบบไหน ก็ต้องเล่นแบบนั้นครับ เพราะเมื่อคุณอยู่ในทีมที่มันแตกต่างออกไป มันจะมีอีกหลายๆปัจจัยอีกหลายเงื่อนไข ที่จะเข้ามาครับและสิ่งที่แต่ละทีมต้องการจากตัวคุณมันก็แตกต่างกันออกไปอีกเพราะฉะนั้นต้องหาจุดเชื่อมโยงให้ได้ครับ ทำยังไงก็ได้ให้เล่นเข้ากับระบบของทีมทีมนั้นการเป็นนักเตะข้ามยุคข้ามสมัย เป็นเรื่องยืนยันอยู่แล้วครับว่าตัวเขานั้นปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยมมากและเมื่ออายุมากขึ้น ก็พัฒนาตัวเองและหาวิธีการเล่นที่มันเหมาะสมให้กับตัวเองดูแลตัวเองอย่างเต็มที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอพยายามครับพยายามให้สภาพร่างกายของตัวเองนั้นพร้อมที่สุดครับ เพื่อจะได้โอกาสลงสนามจะให้วิ่งแค่ไหนวิ่งทั้งเกมใช้พลังงานมากขนาดไหนทำได้ครับ ต่อให้อยู่ในวัยขนาดนี้แล้วก็ตามแต่ซึ่งมันก็เพิ่มเติมกับคนวัยขนาดนี้ครับนั่นก็คือประสบการณ์ครับพลังงานยังคงมีครับ แต่ด้วยวัยสามสิบหกปีนะครับบางครั้งมันต้องอาศัยการอ่านเกมเข้ามาช่วยแต่เมื่อถึงเวลาต้องวิ่งต้องไล่กวดมิลเนอร์ก็จะมีถังสำรองตรงนี้แหละครับ เอาไว้ใช้ยังครอบชื่นชมอยู่เสมอครับว่านี่คือหนึ่งในยอดขุนพลของเขา แม้บางครั้งจะทำอะไรขัดใจกันบ้างก็ตามแต่นะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเจมส์มิลเนอร์นั้นโมโหร้าย โกรธง่ายครับ แต่สิ่งสำคัญคือ เขามักจะเป็นคนที่มีเหตุผลเสมอครับสมัยอยู่นิวคาสเซิลครับ เคยโดนแกรมซูเนสซึ่งเป็น commentator นะครับวิพากษ์วิจารณ์พาดพิงถึงนะฮะประมาณว่าคุณไม่มีวันชนะครับ คุณไม่มีทางเป็นแชมป์แน่หากมีนักเตะอย่างเจมส์มิลเนอร์สิ่งที่มันจะสื่อก็คือประมาณว่าเป็นตัวริมเส้นที่ตกยุคอะครับ เร็วก็ไม่เร็ว เทคนิคก็ไม่ได้ดี speed ต้นก็ธรรมดาถ้าแบบมีแค่นี้เนี่ย มันไม่สามารถเป็นตัวพลิกเกมได้หรือสร้างความแตกต่างได้แน่นอนครับตอนแรกมิลเนอร์โกรธมากครับมันคือความเจ็บปวดครั้งใหญ่เหมือนกันครับ แต่แทนที่จะจะจมปลักอยู่กับมันจะกลัดกลุ้มใช้เป็นแรงผลักดันครับเขากลับมาทำงานให้มันหนักขึ้นหนักขึ้นและเมื่อโอกาสมาถึงก็คว้าเอาไว้ แล้วเขาพิสูจน์ตัวเองเขายอมรับว่าไอ้คำวิจารณ์ตรงนั้นเนี่ยมันหนักหน่วงมากกับเด็กตอนนั้นนะครับกับวัยขนาดนั้นของเขาอะนะครับ แต่เขารู้ว่าแกรมซูเนสไม่ได้มีเจตนาหรอกครับ ก็คงทำตามหน้าที่กันไปปัจจุบันก็ยังพูดคุยกันได้ตามปกติยังให้ความเคารพซึ่งกันและกันเหมือนเดิมหรือแม้กระทั่งในช่วงที่เล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับโดยเฉพาะในช่วงหลังๆต้องยอมรับว่ามิลเนอร์ไม่ได้เป็นตัวจริงถาวรครับ มันเกิดขึ้นมา สองสาม ซีซั่นหลังสุดแล้วล่ะครับในมือของเยอร์เก้นคล็อปมีกองกลางคนอื่นๆ ให้เขาเลือกใช้มากกว่านั้นซึ่งมันก็ทำให้มิลเนอร์นั้นพยายามครับ พยายามที่จะเร่งตัวเองขึ้นไปเพื่อจะได้มีโอกาสลงเล่นบ้างหรืออย่างในเกมที่เจอกับเวสต์แฮมเมื่อปี สองพันยี่สิบ ผมเชื่อว่าหลายคนคงยังจำกันได้ดีอยู่วันนั้นเขาได้โอกาสลงตัวจริงครับแล้วก็ พยายามอย่าง เหงื่อหยดสุดท้ายครับช่วงพักครึ่งครับ สังเกตอาการแล้ว เหมือนกับว่ามีอาการบาดเจ็บ กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังมันตึงๆครับ เยนคล็อปก็เลยบอกให้มิลเนอร์นั้นขยับเปลี่ยนมามายืนเป็นตัวต่ำก็คือเป็นเบอร์หกนะฮะตำแหน่งของฟาบินโญ่นะครับ เล่นง่ายๆเข้าไว้คุมเกมจ่ายบอลให้มากกว่าวิ่งนั่นคือสิ่งที่เยนคล็อปต้องการแต่พอเริ่มครึ่งหลังไปแป๊บเดียวครับเยนคล็อปก็เปลี่ยนตัวออก เอาเคอร์ติสโจนลงไปซึ่งช็อตที่เดินออกมานั่นแหละครับเป็นมีมที่ถูกแชร์ไปมากมายเจมส์มิลเนอร์ถามเขาว่า แล้วยังไง ปรับให้ผมมาเล่นเป็นตัวต่ำแล้วผมก็ทำแล้ว ออกบอลให้ง่ายขึ้นเล่นแบบนี้ครับ แล้วคุณก็ยังเปลี่ยนตัวผมออกอีกเหรอคล็อปยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพียงแค่รอให้เคอร์ติสโจนนั้นอบอุ่นร่างกายครับให้มันได้ที่ก่อนแล้วถึงจะเปลี่ยนพอคุยกันเสร็จนะครับ ยังไม่ทันเดินไปถึงม้านั่งสำรองนะครับเคอร์ติสโจนลงไป และมีส่วนร่วม ในประตูของโมฮาเหม็ดซาลาห์ตุ้มเข้าไป ก็กลายเป็นโจ๊กขึ้นมาทันที มิลเนอร์หันมาบอกเยนคล็อปบอกว่าเออมีเหตุผลตัดสินใจได้ดีโอเคครับแบบนี้โอเคสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือมิลเนอร์เป็นคนที่จริงจังครับมีอารมณ์ร่วม โกรธง่ายแต่หายเร็ว ถ้ามันมีเหตุผลมากพอหรือถ้าทีม ได้รับผลประโยชน์จากการตัดสินใจครั้งนั้นเขาโอเคครับรับได้ทุกอย่างอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ทีมนั้นประสบความสำเร็จ เขาพร้อมครับอีกหนึ่งงานหลักของเขาณปัจจุบันนะครับ มันคือเรื่องของการถ่ายทอดประสบการณ์ครับ แล้วก็พยายามผลักดัน ให้เพื่อนร่วมทีมนั้นเติบโตขึ้นมาการเป็นนักเตะซีเนียร์ที่ดีอย่างเขานั่นคือเขา ผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายครับแล้วก็ใช้เรื่องราวของตัวเองนั่นแหละครับไปบอกต่อไปสอนต่อให้กับรุ่นน้องซึ่งประเด็นสำคัญก็คือเหมือนเดิมครับเพื่อให้เด็กๆเหล่านั้นมีผลงานที่มันดีขึ้น เมื่อทุกคนมีผลงานที่มันดีขึ้นทีมก็จะได้รับผลประโยชน์ที่มันดีขึ้นด้วยครับมันมีอยู่ช่วงนึงครับช่วงที่เยนคล็อปเข้ามาแล้วก็ทำทีมดีขึ้นแต่แชมป์มันยังไม่มาครับรองแชมป์ลีกครับ รองแชมป์ยูโรปาลีก รองแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเจมส์ มิลเนอร์เคยให้สัมภาษณ์กับทาง The Athletic บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ คล้ายๆกับสุญญากาศครับมันเหมือนกับว่าทุกคนพยายามหาคำตอบเพราะว่า เราทำดีที่สุดแล้วนะ ทำไม ทำไมมันยังไม่ได้อีก ทำไมมันยังไม่ได้แชมป์อีกซึ่งตัวเขาก็พยายามบอกกับทุกคนครับ โดยเฉพาะในวันที่ชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับปี สองพันสิบเก้า เขาพยายามบอกน้องๆทุกคนครับบอกว่า อย่าติดกับครับอย่าจมปลักกับความรู้สึกเดิมๆที่ ที่คุณคุ้นชินกับความพ่ายแพ้ ก่อนหน้านี้ มันผิดพลาดแล้วเกิดขึ้นแล้วครับคุณแก้ไขอะไรไม่ได้ สิ่งสำคัญคือต้องก้าวข้ามมันให้ได้ครับมันเหลืออีกนิดเดียวครับ ต้องมีสมาธิต้องมีความมุ่งมั่นต้องเชื่อมั่น ว่าคุณสามารถเป็นผู้ชนะได้ อย่าไปจำครับไอ้ที่มันผ่านมาที่มันแพ้มาตลอด ถ้าคุณทำได้มันจะเป็นความสำเร็จอย่างรูปธรรมครับ และมันจะพลิกโฉมความรู้สึกของคุณทุกคนซึ่งลิเวอร์พูลทำได้ครับ นั่นคือการปลดล็อกครั้งสำคัญ ชนะสเปอร์ สองศูนย์ คว้าแชมป์ยุโรป และหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญก็คือเจมส์ มิลเนอร์เนี่ยแหละครับที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคน หรือการถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับบรรดา เด็กรุ่นน้อง เขาก็เป็นที่พึ่ง ให้กับเพื่อนๆได้เสมอครับลิเวอร์พูลมีเด็กหลายคนที่เติบโตขึ้นมาและแจ้งเกิดครับ อ่ะอย่างเช่นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ อันนี้คือชัดเจน เทรนต์พูดอยู่เสมอครับว่า เจมส์ มิลเนอร์เนี่ยแหละครับคือคุณครูนอกสนาม ถ้าคุณจะหาใครสักคนหนึ่งที่เป็นแบบอย่างที่ดี คนที่ลงเล่นพรีเมียร์ลีกตั้งแต่อายุ สิบหก ปี อย่างมิลเนอร์เนี่ยแหละครับคือคำตอบ เพราะผ่านมาหมดทุกอย่างครับ ทุกยุคทุกสมัยการก้าวข้าม ทั้งเรื่องในและนอกสนาม หรือในช่วงต้นซีซั่นที่ผ่านมาครับคอสตาซิมิกาสมีโอกาสลงสนาม ลงเล่นแล้วสมาธิหลุดผิดพลาด ก็เป็นมิลเนอร์นะครับคนแรกที่เดินเข้าไปหาแล้วพยายาม เรียกสติคืนครับ ตบหน้าเรียกสติคืนเฮ้ย กลับมาหน่อย สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือมิลลี่จะเป็นคนแรกเสมอครับที่เข้าไปคุยกับน้องๆที่เข้าไป บอกน้องๆว่าต้องทำอะไรบ้าง อะไรที่มันคือสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำและเมื่อคุณโตไปถึงอายุประมาณนี้คุณต้องเจออะไรบ้างต้องรับมือกับอะไรบ้าง แล้วทำอย่างไรให้มันเหมาะสมที่สุดเขาเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าโลกฟุตบอลมันเปลี่ยนไปมากครับ ผู้เล่นอายุน้อยมีโอกาสเติบโตมีชื่อเสียงได้ง่ายกว่าสมัยผมเยอะ แต่ในอีกด้านหนึ่งพวกเขาก็จะได้รับความสนใจที่มันมากขึ้นตั้งแต่อายุยังน้อย และมันค่อนข้างเป็นความสุ่มเสี่ยงครับ ที่ทำให้นักเตะหลายๆคนนั้นล่องลอย เหลิงหลงระเริงไปเรื่องนี้สำคัญมากครับมิลลี่เราตอบบอกว่าที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเรามีเทรนด์ครับที่เติบโตมาแบบนี้เลย แต่อย่างน้อยเขายังอยู่ในระบบที่เราวางเอาไว้ครับทัศนคติของเทรนด์ดีมากครับปฏิบัติตัวแบบอย่างมืออาชีพตั้งแต่วันแรกที่ได้โอกาสจนมาถึงวันนี้ สำหรับผมสิ่งที่ดาวรุ่งต้องทำก็คือ ให้ความเคารพกับอาชีพของตัวเองครับ ขยันฝึกซ้อมมุ่งมั่น มีสมาธิ พัฒนาตัวเอง รับฟังในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ ทั้งในและนอกสนามแต่เพื่อเสียงนกหวีดดังขึ้นปึ้งเริ่มเกมเมื่อไหร่ ต้องทำกลับกันเลยครับ คุณต้องกล้าวแกร่งต้องเย่อหยิ่งต้องมั่นใจอย่ากลัวใคร อย่าคิดว่าตัวเองเป็นแค่เด็กคนหนึ่งต้องเชื่อมั่นว่าตัวเองสู้ได้แล้วก็เรียนรู้ให้มันมากขึ้นมากขึ้นในแต่ละนัดเมื่อถึงวันที่มันเป็นจุดสำคัญนะครับวันที่ได้แชมป์วันที่ติดทีมชาติวันที่ได้รับสัญญาค่าเหนื่อยแพงๆก็ห้ามลืมครับห้ามลืมว่า อะไรที่ทำให้ตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ต้องสม่ำเสมอ เท้าติดพื้น อย่าหลงระเริงเคารพ เป็นมืออาชีพ แต่พอเริ่มเกมลุยเลยครับอย่ากลัวใครมั่นใจเข้าไว้นั่นคือสิ่งที่เจมส์ มิลเนอร์สอนให้กับเด็กๆครับและนี่คือเหตุผลทั้งหมดครับรวบรวมเป็นก้อนเดียวก็คือ ทัศนคติที่ดีครับ ในการก้าวข้ามเปลี่ยนถ่าย ยุคสมัยของฟุตบอลอเนกประสงค์ แข็งแกร่ง แนวความคิดดีมีเหตุผลครับและพร้อมที่จะถ่ายทอด ให้กับคนรุ่นหลังทั้งหมดทั้งมวลครับคือคุณสมบัติของผู้ชายคนนี้ครับเจมส์ มิลเนอร์ครับผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งคนที่แฟนๆลิเวอร์พูลหลงรักครับ ชื่นชอบ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องในสนามครับแต่มันเป็นเรื่องของวิธีการครับ เรื่องของวิธีคิด ที่เขาแสดงออกอยู่เรื่อยๆว่าเขาคือคนสำคัญของทีมอยู่ ต่อให้จะอายุสามสิบหกปีแล้วก็ตามแต่ สำหรับสาวกหงแดงเลยครับ The Kop ครับ รักมิลลี่มากแค่ไหนลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับแล้วก็ช่วงท้ายฝากของของเราไว้ด้วยนะครับ Match Point ครับ Pocketbook เล่มแรกของ Main Stand นะครับรวบรวม ยี่สิบห้า บทความคุณภาพนะครับฝากไว้ด้วยครับหาซื้อกันได้แล้วนะครับร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับเดินเข้าห้างหรือเข้าร้านหนังสือที่ไหนตอนนี้มีขายแล้วนะครับฝากไว้ครับ Match Point ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดให้หมดเลยครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับเรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับสนุกไม่แพ้กันนะครับลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ